นกน้อย อ๋อ ยายบุญขา สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ มากินกาแฟด้วยกันเนาะ หรือว่ายายบุญเขาไม่กินกาแฟหรอกมั้ง แว่นหมุนยายบุญค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ น้องพัดสวัสดีค่ะ นอนฟังเสียงตี 3 เอง ป๊าด น้องพัด น้องพัดนอนได้แล้ว ลุงคำหลาพาแซ่บ ขอบคุณนะคะ โอ้โห น้องพัดตี 3 แล้ว แต่ว่าน้องพัดนอนกลางวันก็ได้เนาะ กลางวันก็เป็นกลางคืน กลางคืนก็ <laughs> นอนฟังเด้อ ตี 3 แล้วจ้า ตามสบายน้องพัดนะคะ พี่ขึ้นก็ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือไม่ก็ 20 นาทีเนาะ เมื่อวานไม่ได้ขึ้นไง มีงานต้องทำ ปูปู สวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะ แหม เธอนี่นะ เช้าๆ มาเนี่ยพาเราหิวเลย เรายังวิ่งออกจากตลาดมาบ้านเลย <laughs> แต่ที่ตลาดมันก็ยังไงล่ะ ลูกชายขายต่อแล้วตอนนี้ เดี๋ยวก็กลับไปใหม่ ไปหาของมาขายต่ออีก ทำขายพรุ่งนี้เช้าต่ออีก <laughs> นี่แหละชีวิต จี ชาแนล ก็จะเป็นประมาณนี้แหละเนาะ ไปไปมามา แล้วก็มามาไปไปอยู่ตลาดนี่แหละ พี่ปอนเริ่ม <coughs> เลิฟจากน้องพันนะคะเนาะ นอนนอน นอนนอนนอน น้องพัดนอนเด้อ มุนอุ้ยปุ้ย สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีครับทุกท่าน มารอบบ้านนะคะ จากมุนอุ้ยปุ้ยเนาะ มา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  ชนแก้ว โอเค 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 ชนแก้ว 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 ชนแก้วกาแฟ สวัสดีค่ะ พี่จี จากเจ๊พรเนาะ ขอบคุณนะคะ เจ๊พรออนทัวร์ เอ้ย เจ๊พรคนสวย ไทยมุงสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ แอดไทยมุง เจ๊พรคนสวย สวัสดีค่ะ จากน้องปอนนะคะ ชมธรรมชาติ ใช่ใช่เนาะอ้อย ชมธรรมชาติก็ไม่รู้จะให้พาชมไหนเนาะ ถ้าไปที่นาตัวเองมันก็ร้อน ร้อน มันไม่มีที่นั่งอ่ะ ไอ้ดูนาคนอื่นเขาดีกว่า แต่อยู่หลังบ้านเราก็ไม่เป็นไรหรอก ถือซะว่าเป็นนาเราก็แล้วกัน <laughs> แต่เราอ่ะ จะเห็นอะไรอะไรก่อนคนเขาทำนานะ เห็นไหม เห็นไหม ถ้ามันจะออกอะไรอะไรต่อมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันจะเป็นเพลี้ยหรือจะเป็นอะไร หรือมันจะดี มันจะสวยอะไรยังไงแค่เนี้ย เราจะเห็นก่อน <laughs> เราส่องทุกวัน <laughs> เห็นก่อนคนทำ อ้าว โทรศัพท์นี้มันใกล้จะ อันนี้ละมั้ง ไอ้ที่มือถือเนี่ย ที่จับอยู่ตรงเนี้ย ป่านงสวัสดีค่ะ <coughs> มาแล้วมาแล้วป่านงป่านงอันนี้ช่องจริงเนาะเดี๋ยวจี้จะใส่แบตเตอรี่ให้ใส่แบตเตอรี่น่ะ ใส่ <laughs> จะใส่ ประแจให้ โอ้ย พูดผิดพูดถูก เมื่อวานไม่ได้ อันนี้ของผู้ใดก็ขอโทษขออภัยเด้อเดี๋ยวจะตามไล่ตามให้ วันไหนถ้าไม่ว่างนะโห อื้อเลยอ่ะ ที่เราไล่ตามให้เนี่ยอื้อเลยอ่ะ มาอีกทีก็มืดแล้วอ่ะ มาอีกทีก็สองเล่เลย แล้วก็ใครนะพี่ยายน้อง พี่ยายน้องก็ยังอยู่นู่นอยู่เลย เพื่อนพลอยนี่ก็ยังอยู่ป่าอยู่เลยนะ <laughs> แต่ว่าไม่เปิดเสียงไง เปิดเสียงเอาน้อยนึง นั่นแหละ แต่ไม่ได้ยินอะไรหรอก ก็เขาด่าเอา อ๋อขายแล้วค่ะป๋านง โอ้ยสวัสดีลูกเขยขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากลูกเขยดีแท้ขอบคุณมากมากเด้อ ขายแล้วเดี๋ยวนี้ก็ทิ้งไว้ให้ลูกกับพ่อเขานั่นน่ะ ขายอยู่นั่นแหละแม่ก็ อยากไลฟ์อยากไลฟ์ก็เข้าบ้านก่อน เดี๋ยวก็กลับไปอีกทีหนึ่ง20 นาที หรืออาจจะ25 นาทีอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็จะกลับไปอีกทีหนึ่ง อะไรประมาณนี้แหละ แต่ว่าวันนี้เห็นอากาศมันดีไง เนาะ ก็เห็น อากาศดี ก็เห็นว่า โอ้ สวย น้องเฮนแคสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ